สวัสดีค่ะ พบกับช่องคุณนาย เข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำไข่ปลาเจค่ะ มาดูกันนะคะว่าทำยังไง เริ่มจากนี่เลยค่ะ เอาน้ำมันพืชใส่ภาชนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นแก้วแบบนี้นะคะ อันนี้ใส่แก้วใสเพื่อจะได้เห็นขั้นตอนการทำได้ชัดๆ เสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นค่ะ แช่ให้เย็นจัดๆนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง ส่วนไข่ปลาเจ เราก็จะใช้ซอสมะเขือเทศค่ะ คนทานเจก็ใช้ซอสมะเขือเทศเจนะคะ กับน้ำเปล่า น้ำเปล่านี่ก็จำนวนเท่ากันเลยค่ะ อันนี้ก็จะใช้1 ต่อ 1 แล้วก็ผงวุ้นค่ะ เสร็จแล้วก็คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน ยกขึ้นตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็รอให้เดือดค่ะ เดือดทั่วดีแล้วก็พอเลยค่ะ แล้วเราก็ยกลง พักไว้ค่ะ พักไว้ให้คลายความร้อน อุปกรณ์ที่จะใช้ทำก็นี่เลยค่ะ หลอดฉีดยา อยากได้ไข่ปลาเม็ดเล็กหรือเม็ดใหญ่ก็ให้ดูตรงท่อนี้เลยนะคะ ซอสคลายความร้อนลงบ้างแล้วค่ะ แต่อย่าเย็นมากนะคะ เพราะว่าจะทำให้บีบออกมาแล้วไม่เป็นหยดเป็นเม็ดค่ะ จะได้เป็นเส้นๆแทน ดูดซอสมะเขือเทศเนี่ยค่ะ ขึ้นใส่หลอดไว้ ส่วนในหม้อนี้นะคะ ถ้าหากว่าทิ้งไว้แล้วแข็งไป เราก็เอาไปละลายใหม่ได้ค่ะ อันนี้น้ำมันที่เราแช่ไว้ เย็นมากๆแล้วค่ะ ทีนี้เราก็บีบซอสลงไปเลย หยดให้ห่างๆกันนะคะ เขาจะได้ไม่ไหลไปรวมกัน แล้วก็อย่าหยดให้แน่นเกินนะคะ เพราะจะทำให้น้ำมันเนี่ยคลายความเย็นลง แล้วก็ไข่ปลาเนี่ยค่ะ จะละลายมารวมกันหมด ไข่ปลาเจเนี่ยเขาก็จะค้างอยู่ข้างบนผิวน้ำมันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะร่วงลงมาข้างล่างแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปจนหมดที่เราเตรียมไว้เลย พอเราบีบหมดแล้วนะคะ เราก็เอามาเทใส่กระชอนค่ะ แยกไข่ปลาเจกับน้ำมันออก ก็จะได้ไข่ปลาแบบนี้ค่ะ หน้าตาสวยงามนะคะ จะมีมันเคลือบนิดๆ แล้วทีนี้เราก็เอาไปล้างค่ะ ล้างทำความสะอาดสัก 2-3 ครั้ง เพื่อล้างเอาคราบน้ำมันออกให้หมด แค่นี้เราก็ได้ไข่ปลาเจแล้วนะคะ สีสันสวยงามค่ะ จะเอาไว้ทานเพื่อแต่งรสอาหาร หรือว่าตกแต่งจานก็สวยงามน่าทานค่ะ นี่ค่ะ พอเย็นแล้วก็จะเป็นเม็ดไข่เม็ดมัน เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็ตามที่เราทำเลยนะคะ จะมีน้ำมันเคลือบอยู่นิดๆ ให้ดูวาวๆค่ะ เราลองชิมดูนะคะ รสสัมผัสเขาก็จะไม่แข็งเท่ากับขนมวุ้นนะคะ จะมีความนุ่มๆอยู่ รสชาติก็จะไม่เข้มเท่ากับซอสมะเขือเทศแบบเพียวๆ แต่ก็ไม่จืดนะคะ อร่อยอยู่ค่ะ อันนี้เราทำเสร็จแล้วก็ให้ตักขึ้นให้สะเด็ดน้ำใส่กล่องไว้ค่ะ เก็บแบบแห้งๆนะคะ อย่าแช่น้ำไว้ เพราะว่าจะทำให้ไข่ปลาเนี่ยจืดเสียรสหมดค่ะ ใส่กล่องไว้แบบนี้แช่ตู้เย็นไว้ค่ะ อันนี้ก็ดัดแปลงได้หลายอย่างนะคะ จะไว้ทำซูชิข้าวปั้น ตกแต่งจาน ก็ตามแต่ที่เราจะดัดแปลงได้เลยค่ะ ส่วนในคลิปต่อไปจะทำอะไร ฝากติดตามรับชมช่องคุณนาย เข้าครัวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม แล้วก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ